ในช่วงคริสต์ศตวรรษที่ 16 ถึงคริสต์ศตวรรษที่ 19 อุณหภูมิของโลกต่ำลงอย่างผิดปกติ จนโลกเกือบทั้งใบตกอยู่ในสภาพอากาศเย็นเยือกต่อเนื่องนานหลายร้อยปี ที่เรียกว่ายุคน้ำแข็งน้อย สภาพอากาศที่ผิดปกติในเวลานั้นทิ้งผลกระทบมากมายไว้หน้าประวัติศาสตร์ และทิ้งบทเรียนไว้ให้เราที่กำลังเผชิญกับวิกฤตสภาพอากาศในยุคปัจจุบันได้เรียนรู้ ยุคน้ำแข็งน้อย ผู้คนหลายพันคนเดินเล่นข้ามไปมาบนแม่น้ำเทมส์ที่ถูกแช่แข็ง ทหารบนหลังม้าเข้ายึดเรือที่ติดอยู่ในน้ำแข็ง ชาวพื้นเมืองเอาชนะชาวอังกฤษที่เข้าไปบุกรุกได้ด้วยรองเท้าเดินหิมะ หญิงสำรวจจำนวนมากถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มด และถูกนำตัวไปขึ้นศาลเพราะพวกเธอไม่สามารถอธิบายได้ว่าการที่พืชผลล้มตายและสภาพอากาศเย็นสุดขั้วเกิดจากอะไร ซึ่งตัวอย่างที่กล่าวมาทั้งหมดนั้น คือเหตุการณ์บางส่วนที่ทำให้เราเห็นภาพของยุคน้ำแข็งน้อย หรือช่วงเวลาหลายร้อยปี ที่บริเวณซีกโลกเหนือต้องเผชิญกับอุณหภูมิหนาวจัดอย่างต่อเนื่องเมื่อพันปีก่อนได้อย่างชัดเจน แต่สาเหตุที่ทำให้โลกเข้าสู่ยุคน้ำแข็งน้อยคืออะไร ยุคดังกล่าวกินเวลานานแค่ไหน ผู้คนในยุคนั้นปรับตัวเข้ากับอากาศอันหนาวเหน็บได้อย่างไร คลิปนี้ครับจะพาไปรับชม ยุคน้ำแข็งน้อยเมื่อราว 400 ปีก่อน คนรอดจากความหนาวสุดโหดได้อย่างไร ยุคน้ำแข็งน้อยคืออะไรและเกิดจากอะไร ยุคน้ำแข็งน้อยไม่ถือว่าเป็นยุคน้ำแข็งที่แท้จริง เพราะอุณหภูมิต่ำเฉลี่ยในยุคนั้นน่าจะลดลงเพียงแค่ 0.5 องศาเซลเซียส และลดลงไม่สม่ำเสมอตลอดทั้งยุค ดาโกมาดีกุรุตรองศาสตราจารย์ด้านประวัติศาสตร์สิ่งแวดล้อมจากมหาวิทยาลัยจอร์จทาวน์ผู้เขียนหนังสือเรื่อง The Frigid Golden Age เรียกยุคนี้ว่ายุคน้ำแข็งสั้นๆที่เกิดขึ้นซ้ำๆ แม้นักวิจัยบางคนจะแย้งว่ายุคน้ำแข็งน้อยอาจเกิดขึ้นเร็วกว่าที่คาด แต่นาซาได้กำหนดไว้ว่ายุคน้ำแข็งน้อยเริ่มขึ้นเมื่อราวปีคริสตศักราช 1550 และมีช่วงอุณหภูมิต่ำที่สุด 3 ช่วงคือ ราวปี 1650 1770 และ 1850 สลับกับช่วงที่อุณหภูมิขึ้นเป็นครั้งคราว ในปัจจุบันนี้นักวิทยาศาสตร์เองก็ยังศึกษาเกี่ยวกับยุคน้ำแข็งน้อย เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้เกิดบางส่วนของโลกเย็นลงเช่นกัน โดยทฤษฎีที่คาดว่าเป็นสาเหตุนั้นมีตั้งแต่ กิจกรรมบนดวงอาทิตย์ที่ลดลง การปะทุของภูเขาไฟที่เพิ่มขึ้น ไปจนถึงการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชนเมืองในทวีปอเมริกาเหนือ ซึ่งทำให้เกิดพื้นที่ทางเกษตรถูกทิ้งร้างจนกลายเป็นผืนป่า จนปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในชั้นบรรยากาศลดลงมากถึง 7,000 ล้านตัน นอกจากนี้ผลการศึกษางานวิจัยฉบับหนึ่งที่ถูกตีพิมพ์ในปี 2022 ยังรายงานว่าสาเหตุเริ่มแรกของโลกยุคน้ำแข็งน้อยอาจเป็นสิ่งที่เราคาดไม่ถึงเช่นกัน เช่น การเปลี่ยนแปลงของกระแสน้ำในมหาสมุทร โดยงานวิจัยอธิบายว่ากระแสน้ำอุ่นจัดซึ่งไหลจากเขตร้อนไปสู่ซีกโลกเหนือในช่วงท้ายศตวรรษ 1300 จะพัดพาน้ำแข็งในมหาสมุทรอาร์กติกไปสู่มหาสมุทรแอตแลนติกเหนือ ผลกระทบอันกว้างขวางของยุคน้ำแข็งน้อย แม้ว่าสาเหตุที่แท้จริงของการเกิดยุคน้ำแข็งน้อยจะยังไม่แน่ชัด แต่ผลกระทบจากยุคที่สภาพภูมิอากาศของโลกหนาวเย็นกลับมีความสำคัญ และมีอิทธิพลต่อเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์อย่างเห็นได้ชัด จากการศึกษาประวัติศาสตร์พบว่ายุคน้ำแข็งน้อยอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นจริงในประวัติศาสตร์หลายเหตุการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการที่พระเจ้าชากุสตัฟที่ 10 แห่งสวีเดนทรงสามารถเคลื่อนทัพข้ามช่องแคบที่แข็งตัว เพื่อบุกเข้ายึดเกาะฟืนในเดนมาร์กในปี 1658 การที่กองทหารม้าฝรั่งเศสสามารถยึดกองเรือดัตช์ที่ติดอยู่ในน้ำแข็งได้สำเร็จในปี 1795 เนื่องจากบริเวณท่าเรือในเนเธอร์แลนด์แข็งตัวจากอากาศที่หนาวจัด จนถูกเรียกว่าเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวในประวัติศาสตร์ที่ทหารบนหลังม้าเข้ายึดเรือที่ติดอยู่ในน้ำแข็งได้ หรือการที่การล่าแม่มด และกระแสต่อต้านชาวยิวในยุโรปเพิ่มสูงขึ้นในยุคนั้น เพราะความหวาดกลัวและความวิตกกังวลซึ่งเกิดจากการที่พืชผลล้มตายซ้ำแล้วซ้ำเล่าจากอากาศอันหนาวเหน็บ ยิ่งไปกว่านั้น ยุคน้ำแข็งน้อยยังอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับการล่มสลายของราชวงศ์หมิงในจีน เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นและแห้งแล้งทำให้เกิดสภาวะการขาดแคลนอาหาร ซึ่งภายหลังนำไปสู่การลุกฮือของกบฏชาวนาขึ้น อุณหภูมิที่ลดฮวบและปริมาณที่ปกคลุมผืนดิน และพื้นสมุทรที่เพิ่มขึ้นยังทำให้อาณานิคมนอร์สหายไปจากเกาะในกรีนแลนด์ นอกจากนี้ยังมีการตั้งสมมติฐานว่าเสียงอันไพเราะเป็นเอกลักษณ์ของไวโอลินสตราดิวาเรียนเกิดจากการที่อันโตนิโอ สตราดิวาเรียนเลือกใช้ไม้ที่เติบโตในอากาศเย็นจัดในยุคน้ำแข็งน้อย ซึ่งมีความหนาแน่นสูงกว่าปกติเป็นวัตถุหลักในการทำไวโอลิน นอกเหนือจากเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์แล้ว สภาพอากาศในยุคน้ำแข็งน้อยยังส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อผู้คน โดยเฉพาะชาวไร่ชาวนาที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ชนบทและคนยากจนในเมือง ไบรอัน แฟแกน ได้บรรยายความเป็นอยู่ของคนเหล่านั้นไว้ในหนังสือเรื่อง The Little Ice ผู้คนที่อาศัยอยู่บนภูเขาสูง ดำรงชีวิตด้วยขนมปังที่ทำจากเปลือกถั่ว บดผสมกับแป้งขาวบาร์เลย์และแป้งข้าวโอ๊ต เรื่องราวในปี 1648 ที่ถูกบันทึกไว้ยังกล่าวถึงคนยากจนในยุคนั้นว่า เสียงโหยไห้และหยาดน้ำตาเหล่าคนยากแค้นร่ำร้องว่าพวกเขาหิวจนจะโหยแล้ว ในบางช่วงของศตวรรษที่ 16 และต้นศตวรรษที่ 18 ความโหดร้ายของฤดูหนาวนั้นรุนแรงเป็นพิเศษ หลายประเทศในยุโรปต้องเผชิญกับภาวะอดอยากครั้งใหญ่ในช่วงปลายทศวรรษ 1600 จากการศึกษาประวัติศาสตร์ แอเรียล เฮสเซยอน จากมหาวิทยาลัยโกลสมิธ พบว่าฤดูหนาวในปี 1684 รุนแรงมากจนพระเจ้าชาที่สองแห่งอังกฤษทรงริเริ่มให้มีการรวบรวมสิ่งของหรือเงินบริจาคขึ้น เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากความหนาวเหน็บ พระราชกรณียกิจของพระองค์ทำให้อังกฤษสามารถฟันฝ่าฤดูหนาวอันทารุณได้ดีกว่าประเทศเพื่อนบ้านบางแห่ง แต่ถึงกระนั้นก็ตามเฮสเซยอนบันทึกไว้ว่ามีผู้คนเสียชีวิตไปทั่วทั้งแผ่นดิน เช่นเดียวกับสัตว์ นก และปลา การฝังศพถูกยกเลิกชั่วคราว เนื่องจากพื้นแข็งเกินกว่าที่จะขุดได้ ลำต้นของต้นไม้แตกออกจากกัน พืชพันธุ์ก็เฉาตาย การปรับตัวเข้ากับสภาพอากาศที่หนาวเย็น ไม่ว่าสภาพอากาศจะเลวร้ายแค่ไหน คนบางกลุ่มก็มีความสามารถที่จะปรับตัวและรับมือกับความยากลำบากที่ต้องเผชิญได้อย่างน่าทึ่ง ในลอนดอนสภาพอากาศอันหนาวเหน็บทำให้แม่น้ำเทมส์กลายเป็นน้ำแข็งอยู่บ่อยครั้ง จนมีการจัดงาน Frostfair ขึ้นบนแม่น้ำ กิจกรรมที่ผู้คนมักจะทำในงานก็คือการเล่นฟุตบอล การเชียร์กีฬากัดหมี และการแข่งขันยิงธนู ท่ามกลางแผงร้านรวงต่างๆ ที่ขายทุกอย่างตั้งแต่ช็อกโกแลตไปจนถึงพายหลากรส อย่างไรก็ดี การที่แม่น้ำเทมส์กลายเป็นน้ำแข็งอาจสร้างปัญหาใหญ่ให้กับคนพายเรือรับจ้างในเมือง ผู้ให้บริการแท็กซี่ตามสายแม่น้ำเป็นหลัก เฮเซยอนอธิบายไว้บนบทสัมภาษณ์ เขาอธิบายเสริมต่อว่า คนพายเรือใช้งาน Frostfair ที่จัดขึ้นบ่อยๆ เป็นช่องทางในการหารายได้เสริม คนเหล่านั้นปรับตัวได้ เพราะพวกเขาสามารถเปิดร้านขายของบนแม่น้ำที่ถูกแช่แข็งได้ โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเช่าที่ ขณะเดียวกัน ชาวโมฮาวี ซึ่งอาศัยอยู่พื้นที่รัฐแคลิฟอร์เนียในปัจจุบัน รับมือกับสภาพอากาศที่แปรปรวนมากขึ้นในศตวรรษที่ 16 ถึงศตวรรษที่ 19 โดยการสร้างวัฒนธรรมการค้าขายโดยตรงแบบไม่ผ่านศูนย์กลาง ดีกรุตกล่าว นอกจากนี้เขายังเสริมอีกว่า ชาวโมฮาวียังประดิษฐ์บรรจุภัณฑ์ชนิดต่างๆ ที่แข็งแรงทนทาน เช่น ตะกร้า และภาชนะดินเผาขึ้น เพื่อใช้ขนส่งสินค้าไปยังสถานที่ไกลๆ หากมีการขาดแคลนอาหารในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่ง พวกเขาจะสามารถชดเชยอาหารที่ขาดได้ ด้วยการขายสินค้าแลกเปลี่ยนกับผู้คนจากที่อื่นนั่นเองครับ ดีกรุตอธิบายว่าการรับมือกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงของชาวโมฮาวี สะท้อนให้เห็นวิถีชีวิตของชาวดัชที่อยู่ห่างไกลไปหลายพันกิโลเมตร เพราะในช่วงที่ยุคน้ำแข็งน้อยส่งผลกระทบต่อโลกรุนแรงที่สุด ชาวดัชกำลังเพลิดเพลินไปกับยุคทอง อันเป็นผลมาจากการพัฒนาโครงสร้างการค้าในประเทศให้ยืดหยุ่นและหลากหลาย พวกเขาสามารถรับมือส่งสินค้าพื้นที่ต่างๆ ได้มากมาย โดยเฉพาะสิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างธัญพืชหลากชนิดที่รับจากท่าเรือหลายแห่งในแถบบอลติก เขากล่าวเสริม ฉะนั้นในช่วงที่สภาพอากาศรุนแรงจนเกิดการขาดแคลนธัญพืช ชาวดัชจะได้ประโยชน์จากเหตุการณ์นั้น เพราะสามารถนำสินค้าและธัญพืชต่างๆ ได้โดยตรงจากแหล่งผลิตครับ ในนิวอิงแลนด์ ชนเผ่าวาบานากิใช้ประโยชน์จากความเย็นและหิมะของฤดูหนาวโดยใช้รองเท้าเดินหิมะที่เป็นภูมิปัญญาของเผ่า เป็นอุปกรณ์ช่วยในการเข้าโจมตีเจ้าอาณานิคมชาวอังกฤษ จนกระทั่งในช่วงต้นศตวรรษที่ 18 เจ้าอาณานิคมได้เรียนรู้ทักษะและนำความเชี่ยวชาญของชนพื้นเมืองออกมาใช้ โดยการส่งทหารลุยหิมะหลายหลายคนซึ่งใส่รองเท้าแบบเดียวกับชาววาบานากิออกไปลาดตระเวนตามพื้นที่ล่าสัตว์ของเผ่า บทเรียนถึงผู้เผชิญวิกฤตสภาพภูมิอากาศในปัจจุบัน เรื่องหนึ่งที่น่าแปลกใจที่สุดก็คือการล่าวาฬในแถบอาร์กติก เพราะธุรกิจนี้ประสบความสำเร็จมากขึ้น แต่กลับเกิดความขัดแย้งน้อยลง เมื่ออากาศเย็นลงจนน้ำแข็งขยายตัว วาฬซึ่งเป็นทรัพยากรหลักของธุรกิจนี้จะรวมตัวกันแน่นหนาและค้นหาได้ง่ายขึ้น ดีกรุตกล่าวพร้อมอธิบายเสริมว่าผลที่ตามมาคือ สถานการณ์การขัดกันทางอาวุธ ซึ่งเคยเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง ระหว่างการล่าวาฬในอาร์กติกลดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัด เขากล่าวเสริมอีกว่าเรื่องนี้อาจให้บทเรียนบางอย่างกับผู้ที่เฝ้าติดตาม การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศในปัจจุบัน เพราะผลที่เกิดขึ้นตรงข้ามกับสิ่งที่อาร์กติกมักจะถูกกล่าวถึงในแวดวงความมั่นคงอย่างสิ้นเชิง โดยส่วนใหญ่แล้วผู้คนมักคิดว่าในขณะที่อาร์กติกละลาย ภูมิภาคนี้อาจเกิดการแข่งขันและความขัดแย้งสูงขึ้น แต่อย่างไรก็ตาม แม้ยุคน้ำแข็งน้อยจะทิ้งผลกระทบที่สำคัญต่อประวัติศาสตร์เอาไว้ แต่เดกรุตกลับชี้ว่าความหนาวเย็นในยุคนั้นยังไม่ถือว่ารุนแรงเท่ากับสภาวะโลกร้อนที่เราประสบในปัจจุบัน ด้านเฮสยอนลงความเห็นว่าสิ่งที่ดีกรุตกล่าวถึงทำให้เห็นว่าการเข้าใจยุคน้ำแข็งน้อย และวิธีที่ผู้คนในยุคนั้นใช้ปรับตัวสำคัญมากแค่ไหน มีแหล่งข้อมูลทางประวัติศาสตร์หลากหลายอย่างที่เราสามารถนำมาศึกษาเพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับอดีตได้ หวังว่าการศึกษาวิธีที่คนในยุคก่อนใช้รับมือกับสภาพอากาศที่แปรปรวนที่เกิดขึ้นจะช่วยให้เรามีแนวทางในการรับมือกับวิกฤตสภาพภูมิอากาศในปัจจุบันครับ และนี่ก็คือเหตุการณ์ยุคน้ำแข็งน้อยเมื่อราว 400 ปีก่อน ถ้าข้อมูลตรงไหนมีข้อผิดพลาดหรือตกหล่นไปทางเราก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ และถ้าท่านใดมีข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ให้ความเห็นแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้เลยนะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ